สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนทั้งทางบ้านและก็ทางโรงเรียนนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูสอนเรื่องเจลนะคะ เจลล้างมือ เด็กๆก็ล้างด้วยเจลเป็นแล้วใช่ไหมคะโอ้โหเก่งกันทุกคนเลยปรบมือรัวๆให้ตัวเองค่ะล้างด้วยเจลก็ต้องล้างข้อมือด้วยนะคะ แล้วก็สวมแมสนะคะ ถ้าเราไม่สวมแมสเชื้อโรคทำไมคะเกาะที่หน้าเราเกาะจมูกเรา เราก็ต้องสวมแมสไม่ให้เชื้อโควิดเข้ามาในจมูกเรา วันนี้เด็กๆลองดูสิคะ ในกระเป๋าใบเนี้ย เด็กๆลองทายสิคะว่าจะมีอะไรอยู่ในกระเป๋า มีนั่งเงียบๆเลย อะไรนะ อะไรอยู่ในกระเป๋านะ
มีอะไร
ใครรู้เอ่ย
น้องเบลในกระเป๋า
นมเปรี้ยวเหรอ
อะไรอยู่ในกระเป๋าคะ
ใช่ A B C D เปรี้ยว
ใครจะเป็นคนมาหยิบให้เพื่อนดูคะ น้องอินอินมาเลยค่ะ อินอิน ให้เพื่อนดูดิคะในกระเป๋าคุณต้อยมีอะไรคะ ว้าวไอ้หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยโอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ แอลกอฮอล์ก็จะเป็นแบบสเปรย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเจลอันนี้ไม่นั่งที่เลยค่ะ เวลาเด็กๆใช้นะคะ แอลกอฮอล์สเปรย์เวลาฉีด ต้องระวังนะคะ ไม่ให้เข้าตา นะคะ ต้องฉีดแบบนี้ฉีดไปบนมือนะคะ แล้วก็ ถู ถูแอลกอฮอล์ขวดนี้สีอะไรคะเด็ก
สีฟ้า
ๆสีฟ้าค่ะปรบมือให้หน่อยเก่งเยี่ยมเลย ขวดเล็กหรือขวดใหญ่คะ ขวดใหญ่แล้วอันนี้ของเด็กๆที่พกพามาขวดเล็กหรือขวดใหญ่คะ ขวดเล็กนะคะ เด็กๆก็พกขวดเล็กมาโรงเรียนนะคะ แล้วเวลาฉีดก็อย่าให้เข้าตา แล้วก็ขวดใหญ่ๆนี้เอาไปไว้บนรถไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาไว้บนรถระเบิดเลยนะคะ ระเบิดได้นะคะมันติดไฟได้นะคะ สีฟ้าปรบมือเลยกับตัวเองค่ะ ใครเอ่ยยังไม่ได้ฉีดแอลกอฮอล์เจล มา ลูกจะดึงค่ะลูกค่ะ เอากระจกมาใกล้ๆนะคะทางบ้านใครมีแอลกอฮอล์สเปรย์อ่ะ ถูเลยค่ะ มาค่ะใครยังไม่ได้ฉีดคะวันนี้
น้องไฟฟ้า
แพ้ไฟฟ้าฉีดหรือยังแอลกอฮอล์ มาเลยค่ะ มาทางด้านนี้เลยค่ะลูกอันนี้ มาดูให้เพื่อนดูซิ ดูซิไหนเป็นฟ้าทักทายเพื่อนไหมคะโอ้เอาเป็น โอเค โอเค สวยเพื่อนดูเลยค่ะเก่งมาก เอาน้องใบพลู มาถูกเข้ามาใกล้ๆค่ะลูก โอ้โหดูยังไง แต่มือนี้แต่อย่างนี้ครับ เข้าตาได้ไหมคะใบพลู ฉีดที่ตาได้ไหมคะ ไม่ได้นะตา นะ ลูกใจแบบเจล ถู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  น้องอันปัน อันปันทำยังไงครับเวลาจะฉีดยังไงคุณครูฉีดให้ทำไงคะ โอเค เข้าตาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะโอเค ระวังงานเข้า ถูให้ข้อมือด้วย ให้เพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนทางบ้านฉีดด้วยนะคะนะชา ขนมปัง พิงกี้ โอเคค่ะ ดีเทลเอามาวินมาลูกฉีดหรือยัง อ๋อเราจะทานข้าวกันเราต้องฉีดบ่อยๆเลยนะอ่ะมาวินแบมือลูก เอาฉีดนะ เข้าตาได้ไหมคะฉีดที่ตาได้ไหมคะ ฉีดที่ไหนเราจะฉีดแอลกอฮอล์ ที่ไหนคะ
ใน
ในมือของเรา hand wash your hand hand ก็ wash your hand เลย โอเคต่อไป น้องออกัสโอ้โหฉีดแอลกอฮอล์ที่ไหนเอาดูซิฉีดที่ไหนครับโอ้เดี๋ยวนะโอ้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 แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์โอเค เอาฉีดเลย เก่งมากครับเยี่ยมเลยครับ น้องอะไรยังไม่ได้ฉีดแอลกอฮอล์เจลมีไหมคะ มีไหมคะละลินละลินอยู่ไหนเร็ว <laughs> นี่เลย เข้าตาได้ไหมคะฉีดที่ตาได้ไหมคะ พูดก่อนได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้นะคะฉีดที่ไหนคะ ที่มือของเราเพราะเรามือของเราจะมีตัวอะไรมาเกาะคะ
ไม่ใช่โลก
มีเชื้อโรคมาเกาะมือเด็กๆล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วดูมือสิคะสะอาดหรือเปล่ามีเชื้อโรคไหมคะมีไหมคะอุ้ยมีไหมคะไม่มีโอเคค่ะ โอเคตบมือ3 ครั้ง1 2 3วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสเปรย์เจลนะคะ เด็กๆระวังเข้าตาเนาะไม่ฉีดเล่นนะคะ แล้วไม่ต้องผสมน้ำนะคะเอาแบบที่ซื้อมาแล้วฉีดเลยนะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆบ๊ายบายแอลกอฮอล์หน่อยบ๊ายบาย